ปราการสีทอง 5 มหาอำนาจ ผู้กุมทองคำโลกปี 2026
พี่ประกาศคะ ในช่วงสถานการณ์โลกวุ่นวายแบบนี้ น้องพึ่งอยากรู้ว่าประเทศไหนมีทองมากที่สุดคะ
ในยุคที่เงินเฟ้อพุ่งสูง และปัญหาการเมืองโลกตึงเครียด ทองคำได้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด โดยธนาคารกลางทั่วโลก ถือครองรวมกันกว่า 35,900 ตัน ซึ่งครึ่งหนึ่งตกอยู่ในมือของ 5 ประเทศยักษ์ใหญ่ อ้างอิงจากสภาทองคำโลก World Gold Council WGC ดังนี้ครับ อันดับ 5 รัสเซีย ทองคำคือทางรอดจากการคว่ำบาตร 2,332 ตัน 6.49%ของโลก รัสเซีย เร่งสะสมทองคำอย่างดุดันในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เพื่อเป้าหมาย de-dollarization หรือการเลิกง้อเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ เพราะทองคำเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง ไม่มีใครสั่งอายัดผ่านระบบดิจิทัลได้เหมือนเงินในธนาคาร ทำให้รัสเซียยังคงมีสภาพคล่อง และมีช่องทางค้าขายระดับโลกได้ แม้จะโดนตัดออกจากระบบการเงินหลักก็ตาม อันดับ 4 ฝรั่งเศส ทองคำคือมรดกแห่งเอกราช 2,437 ตัน 6.78%ของโลก ฝรั่งเศสมีทองคำเยอะ เพราะวิสัยทัศน์ในอดีตของประธานาธิบดี ชาร์ล เดอโกลที่ไม่ไว้ใจระบบดอลลาร์ เขาจึงสั่งให้นำเงินดอลลาร์สำรอง ไปแลกเป็นทองคำแท่งกลับมา เก็บไว้ที่ประเทศทั้งหมด ทองคำเหล่านี้จึงเป็นหลักประกันความมั่นคง ที่ช่วยให้ฝรั่งเศส มีอำนาจต่อรองสูงในยุโรป และพร้อมรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงของโลก อันดับ 3 อิตาลี ทองคำคือเกราะป้องกันหนี้ 2,451 ตัน 6.82%ของโลก แม้อิตาลีจะเผชิญมรสุมหนี้สาธารณะอย่างหนัก แต่พวกเขามีกฎหมายที่แข็งแกร่ง ในการรักษาทองคำไว้ และปฏิเสธการขายออกเด็ดขาด ทองคำกองมหึมานี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องพยุงเครดิตทำให้นักลงทุนทั่วโลกยังเชื่อมั่นในเสถียรภาพของอิตาลี เพราะรู้ว่ารัฐบาลมีทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลค้ำประกันอยู่นั่นเอง อันดับ 2 เยอรมนี ทองคำคือบทเรียนจากอดีต 3,350 ตัน 9.32%ของโลก จากบทเรียนราคาแพง เรื่องเงินเฟ้อรุนแรง หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่ทำให้เงินกลายเป็นเศษกระดาษ เยอรมนีจึงเน้นสะสมทองคำเป็นที่พึ่งทางใจและทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันพวกเขาเป็นผู้นำในการเรียกคืนทองคำจากต่างประเทศ กลับมาเก็บไว้ที่แฟรงก์เฟิร์ตเพื่อยืนยันว่าหากเกิดวิกฤตยูโรขึ้นมา คนเยอรมันจะยังมีสินทรัพย์ที่มั่นคงไว้ค้ำจุนชาติ อันดับ 1 สหรัฐอเมริกา ทองคำคือเสาหลักการเงินโลก 8,133 ตัน 22.63%ของโลก สหรัฐยังคงครองแชมป์แบบทิ้งห่าง ด้วยการถือครองทองคำมากกว่า 20%ของทั้งโลกเพียงผู้เดียว ซึ่งเป็นมรดกจากการเป็นศูนย์กลางการเงินหลังสงครามโลก แม้ดอลลาร์จะไม่ได้ผูกติดกับทองคำโดยตรงแล้ว แต่ทองคำมหาศาลที่ฟอร์ตน็อกซ์คือเครื่องยืนยันความมั่งคั่งที่ไม่มีใครเทียบได้ และเป็นเหตุผลว่าทำไมดอลลาร์ยังคงทรงอิทธิพลที่สุดในโลก สรุปสั้นๆ ทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่มันคืออาวุธและโล่ทางเศรษฐกิจที่ประเทศมหาอำนาจใช้ค้ำประกันความอยู่รอดในยุคที่โลกผันผวนครับ
สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าโลกการเงินจะผันผวนแค่ไหน แต่ทองคำก็ยังคงเป็นปราการที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอ และเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าในยุค 2026 นี้ เราควรเก็บทองหรือถือเงินสดไว้มากกว่ากัน ใครที่ชอบเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ